ขันติญาณนิทเทส แสดงขันติญาณ ปัญญาที่รู้ชัด ชื่อว่าขันติญาณเป็นอย่างไร คือรูปที่รู้ชัดโดยความไม่เที่ยง รูปที่รู้ชัดโดยความเป็นทุกข์ รูปที่รู้ชัดโดยความเป็นอนัตตา รูปใดๆที่พระโยคาวจรรู้ชัดแล้ว รูปนั้นๆพระโยคาวจรย่อมพอใจ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ชัด จึงชื่อว่าขันติญาณ เวทนาที่รู้ชัดโดยความไม่เที่ยง เวทนาที่รู้ชัดโดยความเป็นทุกข์ เวทนาที่รู้ชัดโดยความเป็นอนัตตา เวทนาใดๆที่พระโยคาวจรรู้ชัดแล้ว เวทนานั้นๆพระโยคาวจรย่อมพอใจ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ชัด จึงชื่อว่าขันติญาณ สัญญาที่รู้ชัดโดยความไม่เที่ยง สัญญาที่รู้ชัดโดยความเป็นทุกข์ สัญญาที่รู้ชัดโดยความเป็นอนัตตา สัญญาใดๆที่พระโยคาวจรรู้ชัดแล้ว สัญญานั้นๆพระโยคาวจรย่อมพอใจ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ชัด จึงชื่อว่าขันติญาณ สังขารที่รู้ชัดโดยความไม่เที่ยง สังขารที่รู้ชัดโดยความเป็นทุกข์ สังขารที่รู้ชัดโดยความเป็นอนัตตา สังขารใดๆที่พระโยคาวจรรู้ชัดแล้ว สังขารนั้นๆพระโยคาวจรย่อมพอใจ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ชัด จึงชื่อว่าขันติญาณ วิญญาณที่รู้ชัดโดยความไม่เที่ยง วิญญาณที่รู้ชัดโดยความเป็นทุกข์ วิญญาณที่รู้ชัดโดยความเป็นอนัตตา วิญญาณใดๆที่พระโยคาวจรรู้ชัดแล้ว วิญญาณนั้นๆพระโยคาวจรย่อมพอใจ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ชัด จึงชื่อว่าขันติญาณ จักขุที่รู้ชัดโดยความไม่เที่ยง จักขุที่รู้ชัดโดยความเป็นทุกข์ จักขุที่รู้ชัดโดยความเป็นอนัตตา จักขุใดๆที่พระโยคาวจรรู้ชัดแล้ว จักขุนั้นๆ พระโยคาวจรย่อมพอใจ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ชัด จึงชื่อว่าขันติญาณ ชราและมรณะที่รู้ชัดโดยความไม่เที่ยง ชราและมรณะที่รู้ชัดโดยความเป็นทุกข์ ชราและมรณะที่รู้ชัดโดยความเป็นอนัตตา ชราและมรณะใดๆที่พระโยคาวจรรู้ชัดแล้ว ชราและมรณะนั้นๆ พระโยคาวจรย่อมพอใจ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ชัด จึงชื่อว่าขันติญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาที่รู้ชัดชื่อว่า ขันติญาณ จบ ขันติญาณนิเทศ